หลายๆท่านคงทราบแล้วว่าสามเณรปลูกปัญญาธรรมได้เริ่มต้นปีที่สองไปแล้ว ซึ่งคราวนี้อดีตสามเณรบุ๊ก แพลนและเพชรจึงขอกลับมาเป็นตัวแทนของรุ่นที่หนึ่งเพื่อบวชเป็นพี่เลี้ยงครับ
น้องแพนครับ วันนี้มาทำอะไรครับ
วันนี้มาซ้อมขานนาคครับ
ขานนาคเพื่ออะไรครับ
เพื่อจะได้บวชครับผม
วันนี้เป็นคิวสะดวกซ้อมขานนาคของน้องบุ๊กและน้องแพลนครับ
วันนี้มาฝึกเอ่อท่องขานนาคที่วัดพระรามเก้าครับ อยากบวชครับ เป็นพี่เลี้ยงครับ
อยากมาช่วยพระอาจารย์จะได้พระอาจารย์จะได้ไม่เหนื่อยมากครับ
อิมานิกาสายานิวัฏานิกาเหตวาปปะเจธรรมังพันเตอนุกัมปังอุปาทายะตติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
เอาช้าๆแล้วนึกถึงให้เห็นตัวหนังสือเลยนึกเห็นตัวหนังสือแล้วเอาช้าๆเอาใหม่หันหลัง
ลีเหรอ
เอาประจำ เอาหลับตาหลับตา เอาหลับตาไม่ไม่เล่นหลับตา
อะหังพันเตสรณังสีลังยาจา
ใช่ไม่ใช่ไม่
อะหังพันเตปะบะจังยาจามิอิมานิกาสายานิวัฏานิกาเหตวาปปะเจธามังพันเตอนุกัมปังอุปาทายะ
ตติยมปิ
ทุติยม
ทุติยมปิ
ทุติยมปิ
ทุติยมปิอะหังพันเต
ก็ยังพอใช้ได้อยู่นะยังพอยังมีความจำกันอยู่แต่ว่ายังจะเพี้ยนตรงที่อักขระตัวตัวหนังสือ ก็ให้ต้องให้กลับไปซ้อมอีกนิดนึงแต่ความจำก็ยังยังพอจะใช้ได้อยู่
พระอาจารย์ก็บอกว่าผิดนิดหน่อยครับ ก็ยังได้อยู่ ก็ยังท่องได้ครับ แต่ว่าก็มีติดขัดนิดหน่อยครับ
เราก็ลืมไปบ้างครับ แต่ก็ยังพอจำได้ครับ
ทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
นะขึ้นมาปุ๊บแล้วนี่ลงมาเลยมันก็วิดพื้นอ่ะ
ไหว้ต่อ
อ่าปุ๊บวิดพื้นแบบนี้นะแล้วขึ้นมาก็แบบนี้ ไม่ใช่แบบนี้ถ้าอย่างเงี้ยมันหักมันดูหักมันไม่สวย
บวชครั้งนี้ กังไม่กังวลเลย กังวลแต่จะคุมน้องได้ไหม เพราะว่าเราไม่เคยเป็นพี่เลี้ยง
น้องๆรุ่นสองเป็นไงบ้างครับที่เห็น
ไม่ซนครับ แล้วก็ไม่ดื้อครับ แล้วก็ตัวไม่ใหญ่ครับ เอาอยู่ แน่นอน
ตอนแรกก็คิดว่าน้องเขาอาจจะเรียบร้อย แต่พอมาดูก็ซุกซนนิดหน่อยตามภาษาเด็กครับ เหมือนผม
ส่วนน้องเพชรสะดวกจะมาซ้อมในอีกวันหนึ่ง พร้อมๆกับน้องๆสามเณรปลูกปัญญาธรรมรุ่นที่สองครับ
ปารินิพุตัมปิ ตังภควันตัง ปาชายานิ กะเหตวา เอสาหัง พันเต สุจิราปารินิพุตัมปิ น้องแบงค์ถือว่าทำได้ดีครับ เพราะว่า ดูเหมือนจะฝึกฝนมาแล้ว แล้วก็ เหมือนจะทำได้ดีกว่าเราซะด้วยซ้ำเพราะเราไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรมาเลย แต่น้องเขาก็ ถือว่า ยอดเยี่ยมสำหรับครั้งแรกของการท่องขานนาคครับ
ทุติยัง พันเต สุจิราปารินิพุตัมปิ
น้องเพชรเขาจะพูดถึงภูมิเดิมปีแล้วเนี่ยเขา ก็จะเรียนรู้ได้ไวแล้วก็จำได้ดีกว่าเพื่อน แต่ปีนี้นี่เขาอาจจะทิ้งไปนาน แรกๆก็ ทำไม่ถูกเหมือนกัน ก็ไม่ค่อยได้ พอได้ท่องไปสักพักได้ได้เสียงก็ มีความมั่นใจขึ้นมานะพอไปซ้อม กับน้องแบงค์ชาติแล้วก็ เขาก็ฟื้นมาได้เร็วนะหมายความว่าสามารถจะจำได้เร็ว อย่างเช่นว่าวันนี้ให้ทดสอบเกี่ยวกับเรื่อง การให้พรคำอนุโมทนาเขาก็จำได้
ก็ต้องฝึกครับ ตรงไหนที่ไม่ได้ก็จะ พระอาจารย์ก็จะช่วยดูด้วยสำหรับตรงไหนที่ท่องไม่ได้แล้วเราก็ต้องกลับมาทวนใหม่ ซ้ำๆจนได้ครับ ตรงอะไรนะสารณสีลังยาจามิ ทีภวันตุเต
หลังจากที่ซ้อมกับพระอาจารย์ที่ธรรมสถานแล้ว
ภ ภาวตุสาภมังคลัง
น้องทั้งสามคนยังต้องกลับไปซ้อมที่บ้านอย่างไม่ว่างเว้น ด้วยใจที่พร้อมจะบวชอีกครั้งครับ
สะทาโสตถี ภะวันตุเต
เขาซ้อมขานนาคเป็นไงบ้างคะอยู่ที่บ้าน โอเคไหมคะ
ก็เท่าที่ดูก็โอเคนะ เพราะว่าอย่างตอนที่ไปซ้อมที่วัดเนี่ย พอพระอาจารย์ ขึ้นต้นให้อย่างเงี้ยก็ไปได้
อืม
ตลอด ก็ยังสงสัยเอ๊ะทำไมกลับมาทำไม
มันมันมี memory แล้วใช่ไหม
อืม กลับมาทำไมดูติดติดขัดขัดแต่ตอนที่ไปอยู่ที่วัดก็ไม่ติดเท่าไหร่ก็คือไหลไปเรื่อยๆตลอดอะไรเงี้ย
อืม อืม
ได้ทุกทุกทุกจบทุกบทอะไรเงี้ย
ค่ะ
ให้เพิ่มเรื่องของความรอบคอบระมัดระวังแล้วก็ เขาเรียกว่าความเป็นที่เป็นรุ่นพี่อ่ะความเป็นผู้ใหญ่
Seniority
อ่า แล้วก็ดูดูน้องด้วยอะไรเงี้ย พระอาจารย์ก็จะได้เหนื่อยน้อยลงไม่ใช่ไปทำให้พระพระอาจารย์เหนื่อยมากขึ้นอะไรเงี้ย คิดว่าเพชรคงทำได้
ดุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ แล้วก็เก
มาดูทางด้านของน้องแพลนเวลาซ้อมอยู่ที่บ้านในช่วงนี้กันบ้างครับ
อิมานิดัสสะสิกขาปดานิสมาธิยามิ อิมานิกัสสยานิวัฏานิกเหตวาปัปปาเจถะนมังพันเตอนุกัมปังอุปาดายะจริงๆก็แทนท่องได้แล้ว แต่ แต่ยังท่องได้ทุกอันแล้ว แต่ว่ายังจำไม่ได้ว่า น่าจะน่าจะข้อไหนอะไรยังไง แต่จริงๆเขาจำได้แล้วจำได้การสวดจำได้หมดแล้ว
ตัมปิตัง ภะคะวันตัง สะระณัง คัจฉามิ ธัมมัญจะ ภิกขุสังฆัญจะ ละเพยาหัง ภันเต ตัสสะ ภะคะวะโต ธัมมวินะเย ปะวัจจัง
บุ๊กเองก็ไม่น้อยหน้า
ธัมมัญจะภิกขุสังฆัญจะ
ตั้งใจท่องอย่างมีสมาธิเลยล่ะครับ
ละเพยาหังภันเต ตัสสะ ภะคะวะโต
ชาตะรูปะ ละชะตะปะฏิคคะหะ เวระมะนอย
ก็เปลี่ยนจากเวรมณีเป็นเวรมนอยอะครับ ก็บางคนก็อาจจะไม่ไม่คุ้นครับ เพราะว่าไม่เคยเห็นครับว่าทำไมถึงพูดเวรมนอย ไม่เคยเห็น เคยเห็นแต่เวรมณีอะครับ ก็อาจจะแบบว่าเผลอไปพูดเวรมณีอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือถามเขาตลอดเพื่อความมั่นใจว่าเขาจะดูแลน้องได้หรือเปล่า เขาก็บอกว่าเขาทำได้ แล้วก็คิดอลองบอกเขาคุยกับเขาบอกว่าเออบุ๊กไปดูแลน้องครั้งเนี้ย น้องก็มีมีหลายรุ่นนะ ก็คืออาจจะมีเด็ก บ้าง บุ๊กต้องดูแลน้องให้ดี ลองเอาตัวเองเป็นเป็นแบบอย่างให้น้องแล้วกัน เขาก็บอกว่าครับ เขาจะทำให้ได้ อยากให้เขาช่วยดูแลน้อง น้องๆทุกคน แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องๆอะค่ะ สอนสิ่งดีๆให้กับน้องๆค่ะ
และแล้ววันแห่งการบรรพชาของสามเณรปลูกปัญญาธรรมปีหนึ่งก็มาถึง บรรยากาศการพบปะกันระหว่างพ่อแม่ ลูกๆ รวมถึงน้องๆ กับพระอาจารย์ อบอุ่นอย่างบอกไม่ถูกครับ
รู้สึกตื่นเต้นนะครับ เราจะได้เป็นพี่เลี้ยงแล้วเราต้องหัวร้อนเขาบอกว่าให้ทำให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็เวลา ต้องเชื่อมั่นในตัวเองแล้วคุมน้องให้อยู่ โดยการพูดจาดีๆนะครับ
บอกว่ามาบวชก็อย่าไปแกล้งน้องเขาครับ อย่าจับกับน้องจับน้องเบาๆครับอย่าจับน้องแรงเดี๋ยวน้องเจ็บครับคอยคอยสอนน้องครับในสิ่งที่น้องยังทำไม่เป็นครับแล้วก็ คอยช่วยเหลือน้อง น้องทำอะไรไม่เป็นก็อาจจะมีสอน ทำให้ ทำให้น้องเข้าใจครับว่า สิ่งมันมันต้องทำอย่างนี้ น้องจะได้ไม่ทำผิดครับ
ก็รู้สึกดีครับที่จะได้บวชอีกรอบเพราะว่ามันเป็นการสร้างบุญกุศล ครั้งใหม่ด้วยครับ
โอเค บ๊ายบายโชคดีนะครับลูก
ครับผม
ตั้งใจบวชนะครับเป็นพี่เลี้ยงที่ดี
ครับเขาขึ้นไปแล้วปะ
บ๊ายบายครับ
ดุติยัมปาหัง ภันเต สุจิระปรินิพพุตัมปิ ตัง ภะคะวันตัง สะระณัง คัจฉามิ ธัมมัญจะ ภิกขุสังฆัญจะ
บรรพชาเป็นสามเณร เพื่อจิตอาสา ที่จะ ทำหน้าที่
วิกาลโภชนา เวระมะณัย โสตถี ภะคะยัง สุขัง พะลัง สิริอายุจะ วัณโณจะ โภคัง วุฑฒีจะ ยะสวา สะตะวัสสา
ครั้งนี้แตกต่างจากการบวชครั้งที่แล้วยังไง
เพราะว่าครั้งนี้เณรบวชครั้งที่สองแล้วก็ มาเป็นพี่เลี้ยงครับ
แล้วคราวนี้เราต้อง เณรต้องมานอนที่วัด
ครับโยมแม่
พระรามเก้าจริงๆไม่ใช่ที่ธรรมสถานรู้สึกไงบ้างคะ
ก็รู้สึก ยังไม่รู้ว่าจะปรับตัวได้ไหม
วันแรกของการเป็นสามเณรที่วัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกเริ่มต้นด้วยการบิณฑบาตที่มีระยะทางที่ไกลกว่าปีที่แล้วครับ
เป็นการบิณฑบาตครั้งแรกที่เดินทางไกลครับ
ตอนแรกๆก็ยังไม่เมื่อยนะคะเพราะเดินแบบเดินค่อยๆเดินแล้วพอเดินกลับไปกลับมาเดินกลับไปกลับมาเนี่ยรู้สึกว่ามันแบบเมื่อย แล้วก็ปวดไหล่ข้างซ้ายด้วยเพราะว่ามันมีสายรัดอะครับ ที่รัดไว้กับบาตรทำให้บาตรไม่ตกอะนั่นแหละ
การเดินบิณฑบาตด้วยระยะทางอันไกล สังเกตดูเมื่อเช้าน้องเณรทั้งสามสามารถเดินทัน นะถึงแม้จะเดินระยะทางไกลเป็นกิโลสองกิโลก็ตามก็สามารถเดินทันแสดงว่าความอดทน ของน้องเณรทั้งสามใช้ได้
แต่มันหนุกมาก สนุกอะ ล้างหลังแผ่นนะยังเสร็จก่อนฉันเลยโห
เดี๋ยวที่เราเสร็จตั้งนานแล้วแหละ
วันดามิธัมมังอะหะมานะเรนะตัง ข้าพเจ้าไหว้พระธรรมนั้น โดยใจเคารพเอื้อเฟื้อ สังโฆสุเขตาพยติ ตสัญญิโต พระสงฆ์เป็นนาบุญอันยิ่งใหญ่กว่านาบุญอันดีทั้งหลาย
อกุศลมูลแปลว่ารากเหง้าของความไม่ดี รากเหง้าของความบาปรากเหง้าของความชั่ว อกุศลมูลมีอยู่กี่ข้อนะน้องเนนมีอยู่กี่ข้อมีอยู่สามข้อข้อหนึ่งเรียกว่า ข้อหนึ่งเรียกว่า โลภะแปลว่า ความโลภ ทำดี แล้วยังไม่ได้รับดีณขณะนั้นเป็นเพราะว่าณขณะนั้นเรากำลังเสวยผลบาปอยู่ ต่อไปเดี๋ยวจะเรียนการนุ่งห่มผ้า เพราะหน้าที่ของเราต่อไปจะเป็นหน้าที่ เป็นสามเณร
พี่เลี้ยง
พี่เลี้ยง ของน้องเณรอีกจำนวน
เก้าเก้าลูก
เก้ารูป เพราะฉะนั้น เณรแพลนเณรบุ๊กเณรเพชร ต้องห่มผ้าให้คล่อง ให้เก่งกว่าน้องเณรที่จะบวชทีหลัง ถ้าเราเป็นพี่เลี้ยงแล้วห่มผ้าไม่เก่ง เป็นยังไงอายอายเขา จุดสำคัญคือจุดไหนหน้าอก คือนม เวลาห่มผ้าต้อง <laughs> เอาเร็ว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  เวลาห่มผ้า ต้องปิดราวนมด้วย อันนี้ผมได้แล้วแต่ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ดูมันยังอันนั้นลุงลังอยู่ต้องดูให้มัน นะดูมันยังรกลุงลังนิดนึง มันไม่ลุงลังแบบนี้ ซ้อมใหม่อีกทีนึง ซ้อมอีกทีนึง ที่ถูกนี่ก็มันการเงินพิรอดอย่างนี้แหละแต่ไอ้กี่รอบนะจะกี่รอบก็ได้ แต่รอบเดียวไม่นิยมเพราะ มันลื่น มันหลุดง่ายน้องเณรทั้งสามมาบวชครั้งที่สอง มองเห็นชัดเจนว่าการพัฒนาการของน้องเณรทั้งสามดีขึ้น โดยเฉพาะเราก็ดูเรื่องการห่มผ้าบ้าง เรื่องการเดินบ้าง การห่มผ้าก็รู้สึกว่า มันกระชับมันดี เพราะคนที่มาบวชใหม่เนี่ยการห่มผ้าเนี่ยมันจะมองออกทันทีเลยว่าคนนี้คือบวชใหม่ก็ไม่เคยบวชมองก็รู้เลยแต่น้องเณรทั้งสามเนี่ยห่มผ้าแล้วดูเลยรู้เลยว่าเคยบวชผ่านมาแล้วนอกจากนั้นความนิ่งก็มีอยู่บ้าง ความนิ่งก็มีอยู่บ้างแต่ก็ยังว่ามีนิดๆหน่อยๆที่ยังซุกซนอยู่บ้างตามวิสัยของเด็ก
อาจารย์ชยาสอน สอนสอนเรื่อง ออกุศล อกุศลมูล แล้วก็กุศลมูลครับวันนี้แล้วก็สอนห่มผ้าห่มจีวรครับ
พระอาจารย์สอนมาแล้วครับว่าเราเป็นไปเป็นพี่เลี้ยงเขาเราต้องทำอะไรได้มั่งเราต้องมีความสามารถเราต้องห่มจีวรเป็นเราต้องทำอะไรแบบว่า เกี่ยวกับเรื่องของพระครับนุ่งสบงเป็นผูกเชือกผูกเชือกเป็นแล้วก็คาดเอวเป็น ก็คือว่าถ้าเราทำสิ่งนี้ได้แล้วก็จะไปสอนน้องได้ครับ
ขอให้ตั้งใจดีๆเป็นพี่เลี้ยงที่ดี อย่าเป็นพี่เลี้ยงที่ไม่ดี เป็นแบบอย่างที่ดีสอนน้องๆ
การเดินทางไปธรรมสถานเพื่อเป็นพี่เลี้ยงให้กับน้องๆสามเณรปลูกปัญญาธรรมรุ่นสองเริ่มต้นจากการไปพบกับพระอาจารย์นิรุตพระอาจารย์ของน้องๆรุ่นที่หนึ่งครับ
เข้าใจไหมเนี่ยว่าเราเป็นพี่เนียนละ เข้าใจใช่ไหม บุ๊กเข้าใจไหม เพชรเข้าใจไหม เข้าใจว่ายังไงลองเล่าสู่กันฟังดิ
เข้าใจว่าต้องมาดูเด็กครับ
เราต้องมาคอยแนะนำเด็กตรงที่เด็กทำไม่ได้แล้วก็
อ่า
คอย ให้ความรู้เพิ่มเติม
ครับ บุ๊กเข้าใจว่ายังไง
ที่มานี่ต้องมาคอยดูแล เด็กๆทั้งเก้าคนแล้วก็สอนในสิ่งที่เขายัง
อ่า
แบบว่ายังทำไม่เป็นสอนห่มจีวร
อ่า
แล้วก็สอนให้พรสอนสวดสอนสวดมนต์
อ่า
สอนในสิ่งที่เขายังทำไม่ได้ครับ
อ่า
ก็มีส่วนหนึ่งที่กดดันถ้าเกิดเราทำตัวไม่ดีหรือว่าเผลอเล่นเผลออะไรไปเนี่ยน้องเขาอาจจะทำตามแล้วมันก็อาจจะไม่ดีเราก็ต้องช่วยดูแลน้องว่าน้องทำอันไหนที่น้องทำไม่ได้เราก็จะคอยเข้าไปช่วยเหลือน้องครับ
อย่ารู้เลยอย่ารู้เลย
คนวิลเลียมนายงอนอีกแล้วเหรอ นายงอนอะไรล่ะ
เฮ้ยอย่าทิ้ง
เฮ้ยวิลเลียมงอนใครไม่รู้อ่ะ
เขียน
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับ
ในที่สุดการเปิดตัวเริ่มต้นเป็นสามเณรรุ่นพี่ของสามเณรบุ๊กสามเณรแพลนและสามเณรเพชรก็ได้เริ่มต้นขึ้นเป็นที่เรียบร้อยณห้องเรียนของสามเณรปลูกปัญญาธรรมครับ
น้องเนนแพลนน้องเนนบุ๊กและน้องเนนเพชรเคยผ่านมาและก็เคยอดทนมาพอจะทำหน้าที่เป็นสามเณรพี่เลี้ยงให้กับน้องๆอีกเก้ารูปได้อย่างสบายเลย
ในทั้งสามรูปเนี่ยพระอาจารย์เชื่อมั่นใน ในความเป็น ในความเป็นสามเณรของเขาที่เขาน่าจะเป็นพี่เลี้ยงได้ดี